สมาชิกจะได้รับซองเอกสารชนิดกันกระแทก วัตถุทดสอบผ่านการตรวจสอบคุณภาพ สามารถจัดส่งได้ที่อุณหภูมิห้องโดยไม่ต้องแช่เย็น หลังจากได้รับตัวอย่างหากยังไม่ทดสอบทันที ให้นำไปเก็บรักษาในตู้เย็นอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส ห้ามเก็บในช่องแช่แข็ง โดยเก็บรักษาตัวอย่างไว้จนกว่าหน่วยงานของท่านจะนำมาดำเนินการทดสอบ สมาชิกจะได้รับวัตถุทดสอบผ่านไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ภายในบรรจุซองวัตถุทดสอบ เอกสารคำแนะนำวัตถุทดสอบ และใบรายงานผล ภายในซองวัตถุทดสอบประกอบด้วย หนึ่ง กล่องบรรจุตัวอย่าง สอง เอกสารกำกับวัตถุทดสอบแบบย่อ และ สาม หลอดผสมตัวอย่าง ตรวจสอบจำนวนและความสมบูรณ์ของหลอดตัวอย่างที่ได้รับ กรณีสมัครทั้งแผนปัสสาวะและแผนเลือด จะได้รับวัตถุทดสอบจำนวน หก ตัวอย่าง ทุกตัวอย่างระบุรหัสและหมายเลขต่างกัน โดยสามารถดูรายละเอียดของตัวอย่างที่ได้ที่เอกสารคำแนะนำวัตถุทดสอบ ขั้นตอนการผสมวัตถุทดสอบให้เป็นเนื้อเดียวกัน ก่อนทำการทดสอบให้นำวัตถุทดสอบออกมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา สามสิบ นาที ขั้นตอนแรกให้คว่ำหงายหลอดไปมาจำนวน สิบ ครั้ง เพื่อให้เลือดบางส่วนที่ค้างตรงฝาหลอดระหว่างขนส่งเกิดการผสม จากนั้นสะบัดให้เลือดทั้งหมดหล่นลงมา โดยวัตถุทดสอบปัสสาวะให้ปฏิบัติตามเฉพาะขั้นตอนที่ หนึ่ง และ สอง แล้วสามารถดำเนินการทดสอบตามวิธีของหน่วยงานได้ ส่วนวัตถุทดสอบเลือดให้ปฏิบัติต่อตามขั้นตอนต่อไปในวิดีโอ สำหรับวัตถุทดสอบเลือด เป็นเลือดครบส่วนที่ผ่านการเติมน้ำยารักษาสภาพ ทำให้มีสีคล้ำและหนืดกว่าปกติ ดังนั้นการผสมตัวอย่างเพียงแค่คว่ำหงายหลอดไปมา จึงไม่เพียงพอ สิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆต้องทำก็คือ
สิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆต้องทำก็คือ
ให้ใช้ dropper ในการผสมตัวอย่าง โดยดูดขึ้นลงเบาๆจำนวน ยี่สิบ ครั้ง ระวังไม่ให้เกิดฟองนะจ๊ะ ปิดฝาหลอดให้สนิทแล้วคว่ำหลอด เพื่อตรวจสอบว่าไม่มีเลือดแพ็คที่ก้นหลอด จากนั้นปิดฝาให้สนิทแล้วสะบัดหลอดอีกครั้ง ให้เลือดที่ติดตรงฝาหลอดตกลงมาทั้งหมด เพื่อให้ได้ปริมาณและความเข้มข้นของเลือดที่สามารถทดสอบได้ค่าใกล้เคียงกับค่าเป้าหมาย ทำการทดสอบตัวอย่างตามวิธีและขั้นตอนการตรวจวิเคราะห์ที่หน่วยงานปฏิบัติ และอย่าลืมบันทึกผลการทดสอบและรายละเอียดลงในแบบรายงานผล และ คิว อาร์ Code ให้ครบถ้วน เพื่อประโยชน์ในการวิเคราะห์ข้อมูล ที่สำคัญเก็บตัวอย่างที่เหลือในตู้เย็น สองถึงแปด องศาเซลเซียส จนกว่าจะได้รับรายงานผลเบื้องต้น เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของผลการทดสอบ คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับทดสอบ อี คิว เอ ขอให้ผู้ดำเนินการทดสอบปฏิบัติกับวัตถุทดสอบเสมือนวัตถุติดเชื้อ และสวมถุงมือทุกครั้งที่ปฏิบัติงาน ศึกษาเอกสารคำแนะนำหรือคู่มือกำกับวัตถุทดสอบให้เข้าใจอย่างชัดเจนก่อนทำการทดสอบ และปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆตามลำดับ จัดเรียงวัตถุทดสอบตามลำดับหมายเลขก่อนทำการทดสอบเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดระหว่างการทดสอบ มีการทดสอบตัวอย่างควบคุมคุณภาพภายใน หรือ ไอ คิว ซี ก่อนดำเนินการกับตัวอย่างจริง ปฏิบัติตามขั้นตอนคู่มือการใช้งานของเครื่องมือที่ใช้ทดสอบ และทวนสอบการบันทึกผลการทดสอบ ระมัดระวังไม่ให้ผลสลับกัน หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางที่ปรากฏด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ